วานนี้พาไปที่ศาลอาญากันหน่อยค่ะ เพราะอะไร อดีตนายกทักษิณเดินทางไปที่ศาลอาญานะคะ เพื่อขึ้นไต่สวนขอออกนอกประเทศไทยค่ะ โดยมีการรายงานนะคะว่าขอไปที่ประเทศอินโดนีเซีย โดยเมื่อวานนี้ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกช่วงเช้าคุณทักษิณชินวัตรนะคะจำเลยในคดีประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เดินทางไปยื่นคำร้องขอเดินทางออกนอกราชอาณาจักร โดยคุณทักษิณเดินทางมาด้วยรถยนต์นะคะ ส่วนตัวก็ป้ายที่คุ้นเคยคุณผู้ชมคะ รถเบนซ์นะคะคันเดิมที่เคยมาศาลอาญา แล้วก็มีทางด้านคุณวิญญัติชาติมนตรีทนายความเนี่ยมาศาลอาญาด้วยเมื่อวานนี้ ต่อมาเวลา 10 นาฬิกาค่ะศาลเองมีการไต่สวนคำร้อง 12 นาฬิกาคุณทักษิณเดินทางออกจากศาลอาญา มีรายงานว่าภายหลังไต่สวนเสร็จศาลจะมีคำสั่งเมื่อวานนะคะ ก็เป็นช่วงบ่ายๆ
ครับ
ซึ่งก็ออกมาช่วงบ่าย ปรากฏว่าออกมาบ่าย 3คุณผู้ชมคะโดยมีการระบุศาลอาญามีคำสั่งยกคำร้องขอเดินทางออกนอกประเทศของนายทักษิณชินวัตรโดยให้เหตุผลก็คือยังไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะอนุญาตให้เดินทางออกนอกราชอาณาจักร ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าคุณทักษิณจะเดินทางไปอินโดนีเซียเพราะอะไร ตามรายงานระบุนะคะว่าคำร้องของคุณทักษิณเป็นการขออนุญาตไปประชุมอาเซียนที่ประเทศอินโดนีเซียในวันที่ 7 มีนาคม 2568 นั่นก็คือวันนี้วันศุกร์นี้นะคะ
ครับ
โดยมีหนังสือเชิญจากประธานาธิบดีของอินโดนีเซียค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นแต่ละทริปเป็นแต่ละครั้งไปอยู่ที่ศาลท่านจะอนุญาตหรือไม่แต่ทริปล่าสุดปรากฏว่าศาลท่านไม่อนุญาตนะครับ
ค่ะ ค่ะ